ด่วนมาก สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเดือดอีกครั้ง ฮุนเซนซัดแรง ทักษิณและครอบครัวเป็นหนี้บุญคุณ แต่ยังหักหลัง เตรียมแฉข้อมูลที่เคยคุย สำนักข่าวเขมรไทมส์รายงานว่า สมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ได้กล่าวเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน เตือนครอบครัวของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีไทย ว่าหากยังไม่หยุดการยั่วยุ ทางสมเด็จฮุนเซน จะเปิดโปงความลับทั้งหมดที่ทักษิณเคยพูดกับตน รวมถึงการดูหมิ่นสถาบัน สมเด็จฮุนเซนได้กล่าวขณะตรวจเยี่ยมประชาชนที่พลัดถิ่น ในจังหวัดพระวิหาร จากความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชา พร้อมกับกล่าวแสดงความผิดหวังในตัวนายทักษิณและครอบครัวที่เคยให้ความช่วยเหลือ โดยบอกว่าตระกูลชินวัตรหักหลังด้วยการปลุกความขัดแย้งพรมแดน เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง สมเด็จฮุนเซนกล่าวว่าความขัดแย้งทางการเมืองในไทย ถูกเบี่ยงประเด็นมาที่พรมแดนไทยกัมพูชา และตระกูลชินวัตรหักหลังตน โดยกล่าวว่า แม้คุณจะเปลี่ยนรองนายกรัฐมนตรี เปลี่ยนรัฐมนตรีมหาดไทย คุณยังพยายามจะส่งข้อความมาถึงผม ประชาชนของคุณเองหันหลังให้คุณแล้ว คุณยังกล้าหักหลังผมอีกหรือ สมเด็จฮุนเซนกล่าวอีกว่าเป็นครอบครัวทักษิณที่ติดหนี้กับตน แต่ไม่ต้องการให้ชดใช้อะไรคืน เพียงแต่ต้องการความสัมพันธ์ที่เคารพซึ่งกันและกัน สื่อกัมพูชารายงาน ไลฟ์สด ฮุนเซนพูดอะไรบ้าง ก่อนเตรียมแฉทักษิณ 27 มิถุนายนนี้ แนะประชาชนขุดสนามพลับเพลิแถวชายแดนป้องกันตัว และไทยปรารถนารุกรานกัมพูชา 26 มิถุนายน 68 จอมพล สมเด็จอัครมหาเสนาบดี เดโชฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา ในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชา ไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัว เผยบรรยากาศช่วงที่เดินทางไปพบปะกับประชาชนที่หลบหนีมาจากพื้นที่พิพาท บริเวณชายแดนกัมพูชาไทย ในเมืองสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย ช่วงหนึ่งสมเด็จฮุนเซน กล่าวสุนทรพจน์ต่อประชาชน ระบุว่า ขณะนี้กัมพูชากำลังเผชิญข้อพิพาทกับไทย และหากไทยไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำ อาจเกิดสงครามยืดเยื้อ ไม่เหมือนเมื่อปีพ.ศ. 2554 คำพูดนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น กระทบภาพลักษณ์ไทยในอาเซียน เปิดโอกาสฝ่ายค้านลุยอภิปรายทางตรง แต่ไทยอาจต้องยกระดับทูตตอบโต้เพื่อไม่ให้เสียศักดิ์ศรี แล้วคุณล่ะ คิดว่าการเปิดโปงครั้งนี้จะเปลี่ยนเกมทั้งสองประเทศอย่างไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ว่าคุณเห็นด้วยไหมกับประเด็นนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า